อ้าวพร้อมยังครับ ครับ ครับ มวย มวยสนามซ้อมเปล่าไม่รู้เลย มวยสนามซ้อมไม่ใช่ แต่รอดูมึงไอ้ดูเล็ก ได้ อ่ะ นั่งเข้าระเบียบ ปรบมือหนึ่งครั้งแล้วปรบนะเอาโอเคนั่งเข้าระเบียบ นั่งเข้าระเบียบเพื่อไม่เป็นการเสียเปรียบได้เปรียบหัวหน้าแต่ละสีออกมาครับ โอ้น้อยออก แล้วคนออกก่อน มีสิทธิ์เลือกว่าจะสอบตอนไหน เชิญ เลือกครับ
รถเอาก่อนเลย
หลังสุดอ่ะหลังสุดสีฟ้า ลองไว้ลองไว้ครับ ลองไว้อ่ะโอเค จับโอ้ อ้าวสีเขียวเชิญครับ ต่อไปเพลงของท่าประกอบ เดี๋ยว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  ไอ้ท่านี้วันเขาดาวนี่หว่า เลี้ยงตัดอีกห้า เออเขาดูกันหมด ผมให้ไปซ้อมอ่ะอีกห้านาทีไป เอาพี่โมตัดอีกห้า อะไร ไอ้ต้นมั่นใจแล้วใช่ไหมมันไปอยู่ข้างหน้า ไม่เอา อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ทำเสียงดังทำใส่ตัดอีกห้า ไปเท้า นับขา อย่าก้ม อ่ะ อ่ะบอลบอล เพลงพร้อมท่าประกอบ เอาเลยครับ
สาทสายฟ้า สร้างชื่อ ลือไกล ในเอเชีย บุรีรัมย์ยูไนเต็ด King of ฟุตบอลไทย บุรีรัมย์ยูไนเต็ดแข้งทองของเมืองไทย
อ้าวเฮ้ยตรงไหน ไปตามเอาลง ไม่ต้องสอบมาตามลง ไปตามลง โอ้ได้ขึ้นแล้ว ที่เรียบร้อย เอาพร้อมยัง อันนี้เพลงเด็กอนุบาลครับ ไปซ้อมใหม่ มีปัญหาคะแนนตัดห้าคะแนน
สีเหลืองพร้อมรับการทดสอบแล้วครับ
เหลือสิบคะแนนนะครับตัดไปแล้วสิบ พร้อมนะ
ผมครับ
เออ
ซ้ายหัน
ยังยกขาไปตัดอีกนะ คิดว่าถอดเท้าเหรอ
ขวา หัน กลับหลังหัน
มันแทบจะล้มอ่ะ โอ้ยโอ้ยโอ้ย เอา
โอ้แล้วได้เยอะคุณผมนี่ค้างเลยนะ
ให้ห้าเหลือห้าเหลือห้า
ขอบคุณครับ
เออมีเหตุผล
ต่อยครับ
ต่อไปเพลงของทางประกอบเอาให้ดีนะครับสามสิบคะแนนนะครับ
ครับ
เออเชิญเพลง
โอเค ไม่ได้ซ้อมด้วย ไม่เป็นไร ไม่ได้ซ้อมเหรอ เฮ้ยเดี๋ยวดูสิครับไม่ต้องพูดครับ no problem โอเค พร้อมนะครับ นี่ไงมันเป็นอุปกรณ์ได้ไหม
อ่าอ่าอ่า
เดี๋ยวมัน พร้อมนะครับ
กองตีได้ใช่ไหมครับกองตีได้นะครับ
พร้อมนะครับ one two three four ช่วยกันนะ one two three four บอกว่าอยากขอเรา บอกว่าอยากขอเรา
โอ้เอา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  ถึงมันจะไม่พร้อมกันแต่ว่ามันเข้าข้างฉันเออพอดูเข้าท่าหน่อย เอาแล้วยังไม่ให้กลับมันกลับไปไหนอ่ะ ตัด เมื่อกี้ว่าจะให้เต็มสามสิบนะครับพอดีกลับก่อน ดีใจเกินเหตุ แต่ลำหน้านะลูกนี้ นะตัดทิ้งไปแล้ว
ซ้าย
โอ้เสียงเบามาก
ซ้าย
ตัดห้า
ขวา ขวา ขวา
บุรีรัมย์ยูไนเต็ดแข้งทองของเมืองไทย บุรีรัมย์ยูไนเต็ดแชมป์เหนือแชมป์ลีกไทย บุรีรัมย์ยูไนเต็ดแชมป์เหนือแชมป์ลีกไทย แชมป์เหนือแชมป์ลีกไทย แชมป์เหนือแชมป์ลีกไทย Yeah.